ผม
โอ้ดิฉันก็ <laughs> เรียกหาคุณกันตลอดเลยนะคะ
พอดีไม่คลื่นไม่ค่อยดีครับวันที่ออกมาต่างจังหวัดมาหาลูกค้าที่แถวๆเพชรบุรีครับ
ค่ะอ๋อลูกค้าคึกคักไหมคะคุณกันตอนนี้
ครับ คึกคักครับคึกคักช่วงนี้คึกคักดีทีเดียวครับ
สนใจอยากเปิดพอร์ตอยากลงทุนเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
โอ้เยอะครับเยอะคำถามยอดฮิตตอนนี้ก็คือว่าเมื่อตอน1214ก็ถามว่าหุ้นแพงไปไหมนะครับ
<laughs>
แต่พอ1215บอก follow buy ดีไหม
ค่ะโอ้โหรอ
นะครับ
buy อย่างเดียวแล้วนะคะ
รอ buy ครับตอนนี้นักลูกค้าหลายๆท่านก็รอจังหวะที่จะลงมาแล้วเราเข้าซื้อนะครับ
อืมก็ไม่รอถอยแล้วนะคะไม่ตั้งรับแล้วเหรอคะ
ก็มีครับก็มีตั้งรับอยู่ครับเพราะดูนะวันนี้หุ้นก็มีเขาเรียกอะไรขาดปัจจัยใหม่ๆก็มาผลักดันอยู่ตอนนี้นะครับก็เลยดูเงียบๆกันไป
ค่ะ ตอนนี้ดันสูงสุดขึ้นมา 1,247 นะคะ
เท่าไหร่นะ
1,247 ดันสูงสุดในรอบวัน
สูงสุด 47นะครับก็คือมันผ่านตรงมันไปเจอแถวๆ1250น่ะแหละแรงต้านนะผมว่า
ค่ะ อ๋อรอ 1250นะคะ
ครับ1250เป็นแรงต้านนะครับแล้วก็1240เนี่ยมันก็ต้านมันผ่านไปปุ๊บมันก็เกิดการ
ค่ะ
follow buy ขึ้นไป 1250 ครับแต่หุ้นตอนนี้ยังไว้ใจได้ฮะเนื่องจากอย่างนี้ครับตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูนะครับงบที่ประกาศออกมาเนี่ย
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
กำไรเนี่ยดีเกินคาดไป10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
อ๋อค่ะ
จากประกาศใหม่ๆเนี่ยดีเกินคาด 9% 10% 11% 12% นะครับถึงว่าหุ้นตลาดไทยตอนนี้บจ.เราทำได้ดีมากครับ
ค่ะโชว์ผลงานยอดเยี่ยมเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อนี่เกือบหมดหรือยังคะช่วงการประกาศงบในช่วง
ใกล้แล้วฮะใกล้จะหมดแล้วครับใกล้จะหมดแล้วครับ
Q1 กลางเดือนนี้น่าจะหมดแล้วนะคะ
ครับใกล้จะหมดแล้วครับใกล้จะหมดแล้ว
ก็น่าจะจบไปแล้วล่ะว่าผลงานทั้งตลาดดี
ใช่ใช่เพราะต้องบอกว่า ตอนนี้เราใช้ข่าวการประกาศผลดำเนินงานเราเป็นตัวกระตุ้นตลาดนะครับแต่พอขึ้นอยู่ดีๆก็จะมีปัจจัยทางยุโรปเข้ามาซัดทำให้เราลงมาปรับตัวลงมาอยู่เสมอภาพมันจะเป็นอย่างนี้ตอนนี้
อืม อืมอืมอืมย่ำ
งั้นมันรอได้งั้นมันขึ้นเดี๋ยวพอมีข่าวยุโรปมามันลงเราเข้าไปซื้อตอนนั้นก็ได้
อ๋อตอนมีเรื่องไม่ดีก็ค่อยๆทยอยซื้อนะคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ หุ้นวันที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วคุณการแนะนำหุ้นบริษัทการบินไทยนะคะ
ครับผมการบินไทยก็ยังดีอยู่
วัน นี้ขึ้นไปสูงสุด 27.75 นะคะ
ใช่ครับมาตอนนั้นแนะนำไปคุณม่อนยังหัวเราะในใจเลยผมเห็นนะว่าเอ๊ะ
ไม่พอดีอีกท่านหนึ่งแนะนำเราเพิ่งคัดลอสกันไปนะคะ
พอจริงมาเพิ่ง
ใช่พอคัดลอสไปแล้วคุณการแนะนำต่อนะคะ
เราคัดลอสไม่ผมว่าน่ามันขึ้นจริงๆนะอีกอย่างหนึ่งครับอย่าลืมกระแสอีกอันหนึ่งที่จะมีหุ้นเครื่องบินเข้าจดทะเบียนในตลาดไทยอีกเร็วๆนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อใช่แอร์เอเชีย
ตอนนั้นคือผมยังไม่อยากพูดอะไรออกไปไงแต่ว่า
ค่ะค่ะ
มันจะมีกระแสนะครับแล้วก็จะมีการแก้ไข
อืมอืมอืม
fundamental ที่ดีของการบินไทยนะครับแล้วก็ที่รับทราบอีกอันหนึ่งก็คือว่าท่องเที่ยวเข้ามาเยอะจริงๆครับคุณม่อนตอนนี้นักท่องเที่ยวเข้ามา
ค่ะ ค่ะถล่มทลายเลยเนาะในเอเชีย
ใช่ใช่อันนี้ปัจจัยพวกนี้ผมว่าแนะนำ cut loss ไม่ไหวมั้งตรงเนี้ย
ฟังเทคนิคไงคุณการเขาแนะนำตอนราคาของคุณการนี่แหละ27 บาทแต่มันถอยไป25รับไม่ไหวไง
ดีแล้วผมจะได้ของลูกค้าผมได้ของมาเลยสบายใจขอบคุณครับคุณต้องบอก
แหม คุณการนี้จังหวะคุณดีมากเลยนะคะ
ใครเขาออก ไม่รู้ใครไม่รู้ให้เขาออกหน้าผมบ่อยๆนะเนี่ยชอบ
นั่นๆวันพฤหัสของคุณการนี้เป็นวันดีเหลือเกินนะได้เก็บหุ้นตลอดเลยนะคะ
มันสองอย่างครับวันดีกับคนเก่งมันจะคู่กัน
อาจารย์ไม่ยอมเลยนะคะ
พูดไปอย่างนั้นครับไม่มีใครชมตัวเองนะคนเรานะครับ
ไม่เป็นไรเราก็ต้องชื่นชมตัวเองเนี่ยมันจะได้มั่นใจ
ครับ
จะดำจะก็มั่นใจว่าเราดูดี <laughs> แซวขึ้น
ใช่ใช่ไม่มีปัญหาอยู่ได้
ค่ะ คุณกันคะถ้าหากไทยอินเตอร์ขึ้นมายืนที่27 บาทนะคะเป้าหมายในการถือครองหุ้นตัวนี้เป็นยังไงต่อคะ
ผมว่า31นะครับให้มาดูอีกทีหนึ่งไอ้ที่31เนี่ย book เขานะครับ book เขาอยู่ที่ 31 บาทนะ
อ๋อ ดูที่ระดับราคา book ที่31เป้าหมายแรกนะคะ
ใช่ ใช่ครับที่31ครับแล้วดูตลาดหุ้นค่อนข้างผันผวนไปผันผวนมาเขาก็กำไรทำกำไรให้เราได้นะครับ
ค่ะ
ผมว่ายังน่าสนใจอยู่ครับสัปดาห์นี้ก็ยังตามต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณ
หุ้นหลายๆตัวที่เราให้ตามต่อมันก็มีเยอะนะครับพอดีตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดอาจจะไม่ได้มีเครื่องมือเครื่องไม้อยู่หน้าจอ
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่ว่าจะสำรวจกลับมาให้นะครับ
ค่ะแล้วหุ้นอีกตัวหนึ่งนะคะคุณกันเคยพูดกับดิฉันมานานหุ้นโออิชินะคะ
ครับ อ้าวเห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะจะ120แล้ว
จะ120ดูดิเขาไปจ้าง
แต่ไม่มีหุ้นให้เลยจะแนะนำนักลงทุนยังไงคะ
อะไรนะครับ
หุ้นโออิชิสภาพคล่องไม่ค่อยมีเลยค่ะ
ก็แนะนำลงทุนว่าถ้าอยากถือโออิชิก็ถือเท่าที่เขามีให้อะครับ
วันละ100หุ้น200หุ้น
อะไรอย่างนั้นก็พอแล้วเราไปเล่นตัวอื่นบ้างนะครับมีไว้ขำๆนะครับผมก็ไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเราทานชาเขียวกันขนาดนี้เลยนะประเทศเรา
ชาเขียวถล่มทลายขายดิบขายดี
นะครับ โอ้คนไทยทานชาเขียวเยอะมากต้องบอกว่าทานชาเขียวเยอะมากจนต้องจ้างมาเลเซียเขาช่วยผลิตให้ที่ออกข่าวไปแต่นั้นตัวนี้ก็ยังครับทานกันเยอะขนาดนั้นผมว่าก็ยังดีอยู่นะครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อเหรอ อืมค่ะ
ดูแล้วก็ยังไปได้แต่ข้อเสียคือ free float มันน้อยก็ต้อง free float น้อยก็อย่าไปซื้อเยอะ เท่านั้นเอง
<laughs>
free float น้อยก็อย่าไปซื้อเยอะ
ซื้อเหมือนเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเลยนะ
นะครับ อะไรอย่างนั้นนะครับขำๆถ้าภาษาวัยรุ่นบอกขำๆนะครับ
สะสมไป ค่ะแล้วมีหุ้นตัวอีกตัวหนึ่งค่ะคุณการ
ถ้าซื้อเยอะไม่ไหว
CPO ล่ะคะ
CPO ตอนนี้ย่อมาแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ XD ค่ะคุณการ XD ฟรีเฉลี่ยราคาเขาต้องอยู่ที่37ตอนนี้อยู่ที่39.50นะคะ
แต่ XD ครับ ก็ยังดีอยู่ผมว่าไอ้ตัวนี้นะครับยังไงก็ยังเป็นหุ้นที่น่าสนใจอยู่ดีนะเดี๋ยวผมพอดีผมไม่ได้เอาปัจจัยพื้นฐานออกมาด้วยพอดีมาต่างจังหวัดอย่างที่เรียนเนี่ยนะครับแต่ผม
เอาแบบที่คุณจันเข้าใจกันละกันค่ะ
ก็ยังเชื่อว่าหุ้นที่เป็นเกี่ยวกับ consumption ยังไงก็ระยะยาวยังดีครับ
เกี่ยวกับการบริโภคนะคะ
ใช่ครับบริโภคภายในประเทศเราเนี่ยครับผมว่ายังดี
ค่ะ เขาก็ XD กันวันนี้นะคะกระชากตลาดเหมือนกันในช่วงเช้านะคะวูบเลย
ใช่ ครับแน่นอนก็มีทำให้มัน mood มันเสียไปหน่อยใช่ไหมฮะแถม
ค่ะค่ะ
XD ด้วยนะครับอันนั้นมันกระทบตลาดแต่อย่างที่บอกไอ้กระทบแบบนี้หุ้นมันมากระทบแบบนี้แต่มันไม่มีปัจจัยพื้นฐาน
หุ้นพื้นฐานเนาะมันหุ้นมันพื้นฐานไง
มาเปลี่ยน มันไม่มีปัจจัยพื้นฐานอะไรที่มาเปลี่ยนทำให้หุ้นเราไม่ขึ้นนะครับในอนาคตเนี่ยนะครับอย่างที่เรียน้ย้ำครับเราย้ำในรายการตลอดหุ้นอย่างไงซะ
ค่ะค่ะ โอ
1,350 เนี่ยฟินันเซียไซรัสมองว่ามันไปได้นะครับแต่มัน
1,350 ปีนี้นะคะ
ครับปีนี้ครับ
ค่ะ
1,350 นะครับซึ่งมันก็เข้าไปอย่างไงเนี่ยมันก็มีพักบ้างนะครับถ้าเกิดวันนี้
อ๋อค่ะ
1,250 พรุ่งนี้ 1,350 เลยผมกับคุณม่อนไม่มีอะไรทำเลยทีนี้ไม่ต้องออกรายการเลย
นั่งตบยุง
ตบยุงนะครับไม่สนุกค่อยๆขึ้นครับค่อยๆขึ้น
ขึ้น
จะสนุก
เดือนละ50จุด20จุดก็โอเคแล้วนะคะ
ใช่ครับอย่างที่ผมเรียนนะมีแต่คนหุ้นแพงไปไหมหุ้นแพงไปไหม
ค่ะ
หุ้นขึ้นมาทุกวันนี้ยังไม่มีใครโทรมาเลยเนี่ยซื้อกันไปหมด ซื้อกันแล้วนะครับลงทุนกันแล้วแต่ก็น่าดีใจครับที่นักลงทุนเนี่ยเริ่มเล่นหุ้น
ค่ะ ค่ะ
fundamental กันอย่างเก่งขึ้นนะครับผมว่า
ค่ะ คือถือได้ระยะนานนะค่ะคุณการขอให้ได้ลูกค้าเยอะๆนะคะ
ใช่ ครับครับพบกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ